เคลียร์ด้านหน้าก่อนไม่ได้
อ๋อไอพี
ไปเคลียร์เคลียร์เลยเคลียร์เลยอ่ะเคลียร์เคลียร์เคลียร์
Taking that back. Need that back.
เคลียร์ด้านหน้าใช่ไหม
ใช่เคลียร์ด้านหน้า
สแกนได้ไหม
Joke's over. You're dead.
My ultimate is ready.
อยู่ด้านในเรียบร้อย โอ้โห
เก่งกว่านี้ปะ
อ่าย้าย A ได้ปะย้าย A ได้ปะทิวทิวตัดให้สองแล้วย้าย A ได้ปะย้าย A เลย
กูรอนี่หายอยู่
Heaven one สวยอยู่นี่หมดอยู่นี่หมดอยู่นี่หมด
ไปเลยไปเลยวิ่งเลย
ไป ไป
ไม่ไม่อยู่ทิวอยู่ B อยู่ B อยู่ B อยู่
One enemy remaining.
โอ้ยผม
เฮียมึงคิด scope ได้ไงวะ
กูเทพเนาะ
โคบอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
เขาอยากเข้าซีที
กำลังเดินไป A มั้งกูว่า
กำลังเดินโอเค
เออกำลังเดินน่าจะเดิน CT อ่ะ
เอทิวเคลียร์ให้เคลียร์ tower เคลียร์ tower เคลียร์ tower เมียนติ
ไม่มีใครดู mid ให้มึงนะเว้ยทิวแต่ไม่เป็นไรหรอก
Line them up.
เฮ้ยใช้เลยเหรอ อ๋อร้านเรา
มันมีไปกาลีกาลี
เออ
สวย
Easy
เป็นไงครับแผนโค้ดเป็นไงโอ้โห
โอ้ออฟเอทออฟเอท
Switching sides.